สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาอัปเดตต้นลิลลี่นะคะ ลิลลี่ต้นเตี้ยที่มุมเกษตรได้ปลูกเขาเอาไว้เมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือนพฤษภาก็ครบ 28 วันพอดีนะคะ เขาก็บานแล้วจริงๆเขาบานมาได้ 3 วันแล้วนะคะ แต่ว่าวันก่อนนู้นเขาบานดอกนี้นะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็รอตั้งใจว่าจะรอให้เขาบานครบทั้ง 4 ดอก แล้วก็ค่อยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่าดอกนี้เขาค่อนข้างที่จะเขาเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ มุมเกษตรก็เลยว่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูก่อน กลัวเดี๋ยวเขาจะ รวยไปก่อนนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็เหลืออยู่ดอกนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะบานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทินนี่นัทเกตใช่ไหม อ่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เขาชื่อทินนี่นัทเกตนะคะ เป็นไม้ที่เป็น ลิลลี่ต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยที่ปลูกได้แค่ 28 วันดอกเขาก็มาแล้วนะคะ นี่สำหรับต้นนี้เนี่ยดอกเขาฝ่อไป 4 ดอกนะคะ ก็จะเหลือแค่ดอกเดียวเนาะ แล้วก็รอบถัดไปนะคะ มุมเกษตรจะเก็บหัวเขาปลูกดูซิว่าเขาจะมีดอกเยอะกว่านี้ไหมนะคะ ยิ่งถ้าหัวเขาใหญ่เนี่ยช่อดอกเขาก็จะใหญ่แล้วก็หัวเขาก็จะเยอะขึ้นนะคะ เพราะดอกเขาก็จะเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็ปลูกได้แค่นี้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นตัว ดอกหอมนะคะ ต้นเตี้ยนะคะเขาก็กำลังจะมีดอกกันแล้วเช่นกันนะคะ มีตุ่มดอกกันมาหมดแล้วแค่ 28 วันนะคะสำหรับชุดนี้เนาะ ถ้าเป็นต้นสูงเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ40 ประมาณ2ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนเขาก็มีดอกแล้วเช่นกันนะคะ แต่ถ้าต้นเตี้ยเนี่ยเดือนหนึ่งถึงเขาเรียกว่า30วัน ถึง45วันอะไรประมาณนี้แหละนะคะเขาก็จะมีดอกเนาะมุมเกษตรก็อ่านหมดก็ลืมหมดนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่จะปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ ก็ที่จะประดับทั้งกระถางเนี่ยแนะนำให้เป็นต้นเตี้ยนะคะ เพราะว่าต้นเขาเตี้ยๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราปลูกเขาแบบสัก5ต้นในกระถางเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วเวลาที่เขาออกดอกมาจะสวยมากนะคะ ก็คือจะเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นต้นสูงเนี่ยบางทีเราต้องปลูกเพื่อตัดดอกเนาะ เพราะว่าเขาต้นสูงเกินไป ถ้าจะยกไปประดับ ถ้าไปแต่งสวนก็ได้ แต่ถ้าจะเอาไปประดับห้องก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะคะก็จะรกหน่อยเทอะทะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็น ต้นเตี้ยแบบนี้เนี่ยเวลาที่เรายกเขาไปประดับห้องก็จะง่ายขึ้นนะคะ ต้นนี้เหมือนมุมเกษตรจะปลูกเขาตื้นไปหน่อยนะคะทำให้เขาโตช้าแล้วก็รากของเขาโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ ว่าจะกลบแต่ก็ไม่มีเวลามากลบสักทีเลยนะคะเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูอีกชุดหนึ่งที่เพิ่งปลูกไปนะคะ แล้วก็จะไปดูว่าทำไมเขาถึงดอกไวนะคะ ต้นเตี้ยๆนะคะ ประมาณ น่าจะ5นิ้ว6นิ้วเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่มุมเกษตรปลูกนะคะ เห็นไหมเวลาที่เราปลูกเป็นต้นเตี้ยเนี่ยเวลาเขางอกออกมาปุ๊บเขาก็จะโตมาพร้อมกับ ตุ่มดอกเขาเรียกว่าโตมาพร้อมกับตุ่มดอกของเขาเลยเห็นไหม แบบนี้แต่ถ้าเป็นต้นสูงนะคะเวลาเขาโตมาเขาก็จะโตแบบนี้จริงๆเขาก็ไม่ใช่ว่าต้นสูงนะไอ้พวกนี้จะเป็นกลุ่มของ ต้นเตี้ยกลิ่นหอมนะคะเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะถ้าเป็นต้นสูงจริงต้องเป็นต้นนี้นะคะต้นสูงพวกนี้เนี่ยจะสูงประมาณ1เมตรนะคะแต่ถ้าเป็นต้นเตี้ยพวกนี้ก็จะประมาณสัก50เซนนะคะก็พวกนี้ก็ประมาณสัก ขนาดประมาณ 5-6 นิ้วถึง10 นิ้วนะคะถ้าสูงสุดก็ประมาณนี้เนาะถ้าสมบูรณ์มากๆก็ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเมื่อเขาโตขึ้นนะคะเขาจะสวยไหมนะคะถ้าเป็น2กระถางนี้เนี่ยจะเป็นต้นเตี้ยเนาะแล้วมุมเกษตรก็ปลูก กระถางละ5ต้นนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูถ้าเกิดว่าเขาบานพร้อมกันนี่คงจะสวยมากๆนะคะแต่ว่าเขาไม่น่าจะบานพร้อมกันเนาะเท่าที่เราดูนะคะสังเกตดูก็คือแต่ละต้นเขาจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเนาะถ้าเพื่อนๆจะปลูกนะคะพยายาม เลือกหัวที่เขางอกออกมาเท่าๆกันนะคะเวลาเอามาปลูกเนี่ยก็คือเขาจะงอกพร้อมกันแล้วก็มีดอกพร้อมกันนะคะแต่ละหัวเขาก็มีดอกไม่ใช่มุมเกษตรปลูก28วันแล้วก็ทุกๆคนจะสามารถที่จะปลูกได้ภายใน28วันมีดอกได้นะคะเพราะว่าบางต้นเนี่ยเวลาตอนที่เราเอามาปลูกนะคะเขางอกนิดเดียวอะไรเงี้ยบางต้นเขางอกสูงแล้วอะไรประมาณเนี้ยต้นที่งอกสูงแล้วเขาก็จะไปไวกว่านะคะส่วนต้นที่เขางอกทีหลังเนี่ยเขาก็จะไปช้ากว่าเนาะอย่างง่ายๆอย่างพวกนี้นะคะต้นนี้เขาก็ตอนที่มุมเกษตรมาปลูกนะคะเขาก็จะสูงกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็พอเรามาปลูกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาไวกว่าเพื่อนแค่นั้นเองนะคะเนาะนี่ก็แดดร้อนนะคะเผาจนเขาเหี่ยวนะคะตอนนี้เขาเพิ่งจะเริ่มฟื้นนะคะจริงๆควรที่จะเอาเขาไปปลูกในจุดที่แดดแค่ลำไหลนะคะตรงนี้โดนความร้อนนะคะดูซิเขาเป็นสีน้ำตาล ตรงนี้เนี่ยเขาจะร้อนเฉพาะช่วง ตั้งแต่เช้าเลยแหละจนถึงประมาณบ่ายสองนะคะ เขาก็จะล่มนะคะจริงๆเราควรที่จะพรางสแลนให้เขาหรือว่าไม่อย่างนั้นเราก็ควรที่จะ เราควรที่จะเอาเขาไปไว้เอาเลี้ยงในร่มลำไรก็จะดีนะคะ พวกนี้นะคะตุ่มดอกเขามา 1 2 3 4 5 6 7 7 ดอกนะคะเราต้องมาลุ้นดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะชุดนี้มุมเกษตรไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงดอกเลยนะชุดนี้ก็คือปลูกแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลยก็จะใส่ออสโมโคสตอนที่ปลูกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ตอนที่เขาปลูกเนี่ยจริงๆมีแถมทุกออเดอร์นะสำหรับปุ๋ยบำรุง สำหรับปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงดอกบำรุงต้นนะคะ มีแถมทุกออเดอร์ แต่ว่ามุมเกษตรเองก็ไม่มีเวลามา รดน้ำ <laughs> ไม่มีเวลามาลดปุ๋ยนะคะ ก็ได้แต่รดน้ำไปแค่นั้นเองนะคะ แต่หัวของลิลลี่เนี่ยเป็นหัวที่เขาพร้อมออกดอก ก็คือยังไงเขาก็มีดอก เพียงแต่ว่าถ้าเราบำรุงเนี่ยดอกเขาก็ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ แล้วก็ดอกเขาก็จะใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูลิลลี่นะคะ ที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้แค่ 28 วันนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของลิลลี่ต้นสูงต้นเตี้ยนะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้า ลิลลี่ของมุมเกษตรออกดอกนะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ สั่งไปแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาเราก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงดอกให้เขานะคะ เพื่อที่จะได้ดอกที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ